สบายดีทุกคนสำหรับเรืืองเล่าในคลิปนี้เนาะอายุนจะพาทุกคนย้อนไปฟังเหลืองเล่าสมัยตอนอายุนยังเป็นเด็กหน่อยเนาะแล้ก็ความลำบากของครอบครัวาอายุนลำบากถึงขันว่าบ่มีขเขาสีกินม่มี่อรถลิขีครับรดจักรดถีบก็บ,บมุมีตอนนั้นแล้วก็แม่อายุน,อนนอนได้มีเงินก่อนสุดท้ายเนี่ยเ้วเอาไปสือดินอยู่ในปา่า ไปซื้อดินอยู่ในป่าเพื่อสีทางทางป่าเห็นไฮเนาะตอนหนึ่งมันมีหน้านก็ไปทางป่าเห็นไฮเราให้ครอบครัวอายุนานห่างใกล้าจากมูบาอายุนี่ประมาณสิบห้าสิบห้ากิโลเวลาไปกันย่างเอนะ่ยอายุนี่เจียนองถือเครื่องถือของก็พอกับแม่ย่างขามหวัวขามห้องพาปลาพา,พา,พา,พาดงไปไปเห็นไฮอยู่แห่งนั้นเนาะถือว่าทุกอย่างลำบากขนาะด แล้วก็ร่วมไม่เทิงนอนเรื่องเล่าแปลกๆเหลืองลาร้อนๆถือว่าแม่ของอายุนนอนได้ไปพบเจออยู่ในป่าแห่งนั้นแล้วก็ระวังทางอยู่ว่ายางจากบ้านไปไฮเนาะเจอเรื่องเล่าร้อนๆที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู ash, ่ไฮอยู N ่หน้าเนาะ,อะตอนนี้เนาะอายุนกับเกี่ยวเขาอ่ากำลังในเครื่องหนึ่งบนท่านในแล้วดอ,อกกำลังในเครื่องหนึ่งบนรยากาศเริ่มมัดเลยไม่ใช่เหรอ,อายุนก็เลยเดินมานอนเฝ้าเขาอยู่หน้าเนาะกับมากับน้องไส้ไปนี่มากับลานไายเนาะ มาสองคนมานอนอยู่หน้ากับบรรยากาศนี่แหละทุกคนโอ้ตัวบรรยากาศดีเนาะมีเสียงจิรีจีน่าออะมาสองคนแล่ะครับมีแมวตัวหนึ่ง <laughs> จากแมวไฟเหรอเห็นเห็นบอกยืนยางมาหน้างจะแลน้มานำเดี๋ยวจะมาเลห้ทุกคนได้ฟังน้ำกันนาะเหลืองเล่าคามลำบาของอญญายุนอตอนสมัยยังเป็นเด็กหน่อยอายุเองก็กจื้อแน่บูจื้อแน่เนาะก็ได้ไปทำแม่ขึ้นล่วแม่ก็ล,กลอยฟัง การมือนีเนาะพอของอายุนเนียเราเป็นทหารประจำชายแดนเนาะเราออกไปยามตามชายแดนลาวกัมพูชีนี่แหละเรากลับมามือนนีอ่ะกลับมากลับไปแวว่ื่อนเซียวเราอยู่แถวภูวงกินเหลา่ากินเหล่าบันนี้กินตั้งแต่เว้นย่นหอดคำขับรถกางสิครับมาเื่อนมาของอายุนนี่แหละขับรถมากกับปรากฏว่าพารุนลม พ้าหลมระว่างทางกับโท่มาห้างบังคำเนี่เออโท่ห้างกับวอาบงบงหูเหลืองดอกนั่นเพนิ่นเมาแห้งเออมาบ่ดีอายุนก็วิ่งไปหับแล้วแม่แมแ่เลยบ่ห้ไปแม่ให้มานอนเฝ้าหน้าแม่ก็เลยไปกับน้องทรายนเนาะไปหับเอาพออายุนอายุนโทรถามกับใครตัวบูเจ็บปนได้เออต้นโตบาดน้อยหนึ่งที่เพิ่นโกปชิมาบนได้เห็นเนาะเราเมาสันซาเออเราเมารถกับบริเพลไล่เอาะพออายุนเนาะเป็นทหารมาบนดี มาเขาเรื่องเล่าก็เลยบบนี้ทุกคนเออลืมถามคออนออกเหลืองนิดนึงอยู่บานเอฟซีเนาะแต่ละคนเกี่ยวเขาแล้วบอเออหล้วก็อ่าเขาหับจ่างเก,กีียวเขาวันลเ่าทใดคืออยู่บานอายุนี่เดียวนียเขาเกยกันติวิทย์หันจ่างวันละแซนเกี่ยวติวิทย์เดี่ยนี้แซนซิแนซนเศร้าเออกินเขาน้ำเ่าได้อายุนสรุปให้วา่าแซนเศร้ายู่บานอายุนเออลองอคอมเมนต์บอกอายุนเนนะ่ว่ายู่บาน FC, เอฟซีจ่างเก,กี่ยวเขาวันเ่าทใด กบ,บติเขาเนาะเขายากมากแพงเออมาทุกคนมาเขาเรื่องราวกันเลยย้อนไปประมาณปีสองพันหา้หาหรือสองพันหกนี่แหละเออตอนนั้นอายุนกับศรีเฮียนประมาณจื้อบไุไรดาวเฮียหนหองไดแต่ว่าเฮียนของของปฐมอยู่กับิประมาณปอสามปสี่นี่แหละเออถ้าจื้อบุพิษประมาณนั่นแหละตอนนั้นเนาะขอบรัวอู้ถือว่าลําบากทุกคนขอบรัวาอายุนเนี่ยอายุนเนี่ยเป็นลูกชายก๊กแต่ก็มีน้องอีกสามคนเนาะ ไอ้น,น้องสี่คนรวมทั้งพ่อทั้งแม่กับพี่เป็นหกคนพอยืนหันมีอาศิปเป็นทหารแม่ยืนหันเป็นประศส,สนธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าหมักขาคายเนาะไปห้าสื่อเฮ็ดคายห้าสื่อเป็ดสื่อไก่สือส่อหมูขาคายทุกอย่างนะว่าสันขาคายนี่แหละพ่อแม่ยืนแต่ว่าคกกบควักขะพัสสันก็นยัางอัาบากเนาะตอนน,นจอได้ว่าอู้พอยืนเนี่ยสื่อมูตะเก่าย่ำเรา เลิกจากการมาวันเสาร์วันอาทิตย์ไปสือมูไปสือมูเจอได้ว่าตอนอาา้นหันลรผ้าหล่ลมโอ้ไปแต่อีต้นกันนดแบบว่าสอนมูอสอนมูมูอาศัยอาศัยทางนารดอยู่บนคานมันโตหนึง่งแหล้วก็มีเป็นใหม่เป็นห้างที่ว่าตอกเป็นสี่เหลี่ยมเล้วาอามูใส่มัดใส่ทางล่งางใส่รู้จักรห้งเลยนะครับระวังที่เราขับเมื่อนอนอายุหันอันนั้นขี่ขี่รถน้ำลังขี่รถน้ำลัง,ลลงแบบ แบบขี้น้ากดเราเขายืมรถแต่ซาวไปแบบไปจับมูสวยพอแหละแบบตอนนั้นบุษบนมีหล่อแกพอกระครับไปแข็มทางเจ้ารถชิบหล่อมาทางหนาบ่นี้มันบีบแก่รถชิบหล่อบีบแก่บ่นี้มูมันตื่น,ม,น,นมันตื่นแล้วมันดีดดีนะพออายุนพาดลนลมอายุนเห็นพอเต้เนี่ตอนนั้นเวลาประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงแดดห่อนๆเที่ยงเลยแหละรถลมตนน้นหนายุนเลยปีนเลยพออายุน,น,นปีนปีนลมทั้งคนลมทั้งมู บริมู้เพื่อกันรุดลุดเพื่อกไลจับมูเพื่อโอ้เพื่อเองเห็นแค้นนี่บาดเบิดพออยู่นะ่ะแต่ว่าเราเห็นกระมูกวงตัวเองเอออยากไปไรจับมูอย่านมูมันสิลแลีนนะี่ยังหนนเพราะว่าเงินทืนทัง้งเบิดเอาไปลงทืนใส่กระมูเบิดนะถ้าเกิดเรามูเออแบบมันหายไปกับสีรูปประศรีษะเออเราเทือที่ซ่วนเห็นล่อเห็นแบบเดียวกันเลยลนลนใหญ่ขี่ซวนกายแล้วเขาบีบแก้มูมันตื่นดี่นดิ่แล้วพออยู่นั่นตกลง คลายเป็นแบบคนทางอยู่ส้งๆงงเป็นขัวตกลงไปต่ำกับต่อใหม่ตอนนั้นเจอเลยว่ากำลังแตงพผาเขากินมีแกงมาใหม่เลยล่ะกินกับแม่พอดีมีคนมาบอกว่าปเป็เน,นเบื้องไอเมืองแน่สันไอไอเมืองพขับรถตกขัวสันนึงตายไปดิแม่ก็บเผาแลนไม่เบื้องนอหล่แถวแวบ้าไนได้ยินแหละไปไปเห็นพอยืนไหลจำมูเซยใครว่าเราบมเป็นยังหน่ะยนะว่าซองเถื่อมาทุกคนมืทุกคนเขาเหลืองเจ๊เถื่อทุกคนเดีว่ารำคาญเดี๋ยว คืดออกแบบได้กับเราไปเลยเนอะก้ะมลำบากในในตอนเด็กเม่บอกเหลืองตอนไปเห็นไห้ตอนอาหารโบมี่บมีหไฮน่าบมคโบมีหน้าสิหละบัณน,นีหลูกกัเริ่มไงขึ้นนอกบันนีอ้อาศัยว่าเขาตาทหารกับบุกุ้มกินดอกบันนี้แม่ก็เลยมีเงินก่อนสุดท้ายนี่แหละก็เอาไปสื่อดินสื่อดินอยู่ในปา่า เป็นปลาแบบว่เป็นปลาเล้วนะทุกคนปลาตน้นไม้มึงใหญ่มึงใหญ่เลยแหละเออกลับไปสื่อดินน้ำเขาอย่างตอนนั้นเราสื่อเกจแซนกีบเกจแซนกีบสมัยน้นก็งถือว่อะไรพอสมควรเนาะเป็นเงินเี่ว่าเราคายรถจักรห่างๆแล้วอนะไรถือไปแกมูตะเกาคายเหรอเพื่อ,อไปสื่อไปสื่อดินมันเป็นดินในปลามันก็เลยถือือเกจแซนดินกับสีประมาณประมาณ ะมาณเฮกตาร์ป้ายหรือซองเฮกตาร์ระมาณนี้แหละอายุนกระจือบ่ด้แต่ว่าเป็นกวางใหญ่เลยแหละไปจักสตินกับบมมี่ได้แต่เก่าใส่ควนปัม่มพอ,อยุนใส่ควนปั๊มปั่มปัม,ปม,ปมแต่ว่าอุปสรรคก็คือยางตั้งแต่บาดอายุนยางไปไ้แห้งนะฮนะไรยางทาทางนี่ประมาณสิบซีสิบหารัก ทางมันโบนวอยสิขับรถไปได้สบายได้แบบมันมันโบยวอยสิมีเส้นทางไปนะมันเป็นทางทางคว้วายทางง่วนจืดๆเนี่ยเป็นทางขคบขระยางเข้าไปไฮไฮแทนหน่ะเขาเห็นไฮอ่าเครื่อนคนกับซีหางหาง,หางกันบรรยากาศคันฉวอมแล้วเป็นแต่ายาดตัวคนนี่มันมีแต่ปลาเนาะฟื้นไฟกับบุ้มี่เครื่อนคนนยูงหาง,หาง,ห,างหางกันแบบว่ามันเป็นน้ำเซ่น,นะแบบภาคนี้ขเขาจะไม่เห็นไฮบ้านคนกัอยู่อีกฝั่งนึงบันดี ระวังเฮือนอายุนไปเนาะตรงไหนย่างขามหวยขามหวยขามหองย่างไปต้อนน,นจือเลยว่าแม่ยุ่นนี่เจียหนองเอเอาเอาผ่าผ่าเข้ามาเห้เยผ่าไล่ไล่เลยแหละเจียหนองเจียนองไส้ลาเจียแล้วก็แบกถือหาบไม่คานนี่นะมีเครืองมีโมอแหกแต่กระโปะเอออายุนเอกก็ถือเครืองถือคล้องเลยกำนองแต่ย่างน้ำกล่นก็ต่อยต่อยต่อยเนาะเมือ พออายุนหันแมนเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะพราะวเเขาการเนี่ยเราสีมาตั้งแต่ตอนแรงมันซุกแล้วก็ตอนแรงมันทิบแล้วก็กลับมาอยู่ค่ายมีแต่อายุนเองอยู่กับแม่แล้วก็อยู่ในป่าเนาะต้นน้นบูจากหย่านซะหน่อตัวแม่อายุนเนเออเราหันกัดชีหูเบิดแหละบันนีอายุนจือเลยว่าโอ้ลำบากทุกคนแต่ว่าอาหารการกินนี่กน็ก็สะดวกสบายอยู่ดรอกเพราะว่าต้นน้นไปอ,อยู่หันเฮ็ดเฮ็ดคอนไลน์เฮ็ดบท เฮ็ดไม้กุ้งไม้จิกเขานี่แหละนอไม้กรลายเออเฮ็ดดินกระไลเท่านั้นทั้งยังอุดมสมบูรณ์เออกับพ่อได้กินอยู่ดอกบะนีไปเนาะกับพ่อกระปุกตูบตูพกเซาเนี่แหละตูบไม้ซองสันอายุจื้อว่าอยู่ทั้ง,งกกคางมีกกิจเหม่งไงพ่อกระปั้มทางหลกักกรซักเขาเนาะเออเราหม้ไปแหลมแหลมหลักกรซักเขาข้าวดียอดใส่ยอดใส่แลกักกระเพิ่นก็บ่ได้ไฟใหม่จู่ต่อก็ไปปุ๋งมะเขือ ปลูกว่าเชื้อไข่ปลูกหกมักอึหมักแต้งอู้งามขนาดว่ามันใหญ่นะปลูกปลูกแถวตะโพนแถวบนตอใหม่ไม่อายุเองพุทธหูจักพี่สร้างนั่งใหม่ดอกเพราะตอนนั้นแบบเจ้าพุทธหูจักนะเออส่วนนอะก็เป็นสวนพักเทียนเดี๋ยวข้ามหูจักหยาบบัดนี้ก็ส่วนแรกๆรส่วนแรกๆรกเห็นกบบระโบว่าโบไรนอนไฮตลอดดอกเที่ยวไปเที่ยวมากันแต่แต่บาดเมื่อหน้างแหน้าเมื่อบาดแกย่างอยูซี่เป็นประจำแหละระวาังทางอายุนไก่เก็บหมักบกแน่เก็บเห็ดแน่เห็ด เ็ดปวกกระไลส่วนนะ่ะกันย่างไปย่างมาสิแล่วก็มแมบานนี้มียุ่หมื่นหนึ่งอายุนจืดใคือขึ้นแต่ว่าบุหัวแม่เจอยังของเราก็บดได้เราให้ฟังอัน่ั้นทในตอนนะครับส่วนาัหารพี่เป็นส่วนเดียวพออายุนเนี่ยเขามาก,กา้านมานอนประจําการอยู่ในข่ายเหลอายุนก็เลยอยู่ไฮกับแมเอออยู่ทงบดหาคนแม่อายุนเหล่ามีหนองอีกสามคนมือนทหาเป็นมือนเดียวฝ่าฝนตกแห้งน,นะครับ ฝ่าฝนล่มตกแห้งตกบ่นี้เครื่อนตูพอ,อยุน่นเห็นมันหัวเออแบบมันหัวเนะี่ยเอาแม่นดี๋ยเรามุ่งสังกะซีแต่บัวได้แอมทั้งคางอะนะเนี่ยฮะก็ไปอยู่ปีแหลกๆกกับบัวท่านมีไม่แปดลายบัวท่านมีเงื่อนลายเห็ดเนี่ยนะล้มมันกับผัดบ่นี้ทั้งเน่าทั้งยุนเนี่ยยังจืดอ,อยู่หรอกอ่าแม่ลูกหันนอนบัวได้ล้มมันผัดแห้งล้มผัดพ้นตกมันผะมาใส่เปียกเบิดเถืนน่อนน่ะนอนบัวได้ก็พากันขึ้นมานางคดเออเอาพวงม,มาตุ่มกอดกัน พนผะพนไปผะไปผามาผาก็เหลือแม่มาแม่มาบดีบดีงามใหม่มันตกลันปูปลาปูปลายานไม่ชิลนมาใส่ราคาเฮือนเออมีกกจิกกกใหม่บมืองใหญ่เมืองใหญ่น้ำขังเฮือนนะนะหยันหยันมันผ่าผาแล้วงงมาใหม่สีฮักตกมาใส่แม่กับหยานน้ำบดีพอกับบิวเออตะนาวมันก็มืดเบิดมีแต่ปลาเดียมันมีแต่ปลาเออบดีแม่หัน ล่วงกลา,างล่วงกลา,างสันลูกเออย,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 ย่ยานยาันยันใหม่สี่ยนมาใส่ล่วงกลางอาศัยว่ากันใหม่ล่นลงมามันถึงซังกระซีหละกันยังสิข้าไม่แป้นอยู่ทั้งหื่อน,น่ะน,นะกล้พากขาไปอยู่กลา,างบันีหน้าม,มันก็หงมันก็เปียกเบิดอานะเออฝนตกมันก็เปื่อนโอ้โความลําบากนอนบ่ไรกนน็นั่งสันละน,น,น,นัง่งสันหนาวยุืนก่อดน้องเออฝนหงือตัวแห้งกันบาดนี้พาเรือแม่หมาสันแล้วบริแม่อยุ่ด้วย บุหรีบุหรี่ยูบุหรีบุหรี่ยูบุหรีเจ้าผู้นเจอไอ้สิงอันนี้ไอ้ผู้นี้บุหรยืนฟังอายุนิธรรมเราเราก็ยังบ่ได้บอกให้ฟังได้เลกแต่ว่ามันก็เป็นตาแปลกอยู่หรอกเราวว่ายูบุหรี่ยูบุร่นี้ดีไหมว่าบุหรี่แม่ก็พากันหอบไปขอความช่วยเหลือดนะเพื่อนเศร้าบาดทานอาหารข้าเจ้าเป็นส้นเผาจ้กส้นเผาอนี่ยเนาะยืนจะจือบุหรี่ข้าเจ้าเป็นเป็นคนส้นเผาแหละแต่ว่าก็เคยเห็นกันอยู่แนวต้นเสาต้นแรงไปอาบน้ำเซ่เนาะแปอาบน้ำเซ่ไปตักน้ำมากินได้ตอนนั้นไปตั้งน้ำเซ กับคุจักกันอยู่ดอกเอุณเจักแบบผนนะ่านๆนะแมวไปคอนอนอยู่เข้อนเขาแมวเออแบบเราหยาดบริสันตสะผ่าห้อง้นตกแห้งอายุ่นกอุ้มน้องแม่ยุ่นกับอุมอมอบอ้มแล้วก็พากันแล่นแข่งฝนไปเออแล่นแข่งฝนไปแ,นแ,นไปแนลนระยะทางจากเพื่อนอายุนไปเพื่อนลังหนึ่งกับสีหางกันประมาณประมาณสามร้อยเมตรนี่แหละประมาณสามร้อยเมตรตต่มีแต่ปลาได้แหละระวังทางไป ก็ไปไปไปนี่ไปกับไปหอกตัวคอค้นสวยเรือนะเขาเออตัคอคอพังน้ำในเด้อฝนตกกสียนเพื่อนเปียกเบิอยู่บอดด้เออเขาเห็นแมลูหอบกันมากเขาอีต้นเขาก็เลยเอินขึ้นมาตึงเฮือนเฮือนเขาเมือนกัให้เขาเห็นดีไปสั่นซะเป็นเฮือนใหม่สองสั่นแอมมียั้งคางแม่นะเขาก็ยูกันมันแบบขบขั้วใหญ่เขากระจอกเขเห็นไฮ้กันแถวเนอะก็ขึ้นไปนอนเขาอายุยังจืดด้แต่เขาเจาะกับใจดีเนาะสั่งหักสั่งแพงกันอายุนกระยู อยุนโบนัยใจว่าแม่ไปเจออีสังตอนผ่านเหลือมลงแบบระยานแหงนั่นเลยนี่นี่นีนอยู่บไัยอยู่บไัยแล้วเหมือนเดียวอยุนสีทาแม่แลสิบมลอยฟังในคลิปต่อไปอีกแล้วก็ตั้งใจนึ่งก็อยู่จังสัดนอนอยูอ่แต่ว่าอยุนจอวอาหารการกินนี่โอ้ร้ายทุกคนเออนไม้ห้าป้าลงไปกลางมองไอ้สังห้าป้ากินไก,กนน่กินน้ำเซ่กินน้ำเซ่อาบน้ำเซ่ยางาไปตอนเสาร์ ยืนก็เคยไปหาเห็ดหายอ้เจ้าเนาะไปกับหนก็ได้อาหารการกินก็ทั่วปูดบานีมีสวงมีสวงเขาหงเฮียนตอนนั้นส่วนยุนเขางเฮียนกับหนก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมาต้นเสาร์ดิยางเขาเมื่อบ่านก็พอพอก็ไปเขาการเขาการมันยามต้นแรงกับยางมากก็พอละยาทางกันไรวันยางก็ไปกับมาพอดีสามสิบกิโล ย่างพาปลาพาดงเลยแต่ว่าเขายังหน่อยเขาหูซึ้งอมมือเยันไดหรอกเพราะว่ามันมีแต่ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ระหว่างทางไปทางมานะมันเย็่สดอื่สอยู่ตลอดเวลาเรื่องข้ามวัสัมเฮาเก็บกินหมากใหม่เนาะเก็บกินหมากบอกเก็บกินหมากใหม่นั่นนี่อาหารปลาส่วนซะระวังทางกับเก็บเฮ็ดเก็บยังไม่นำอายุนกับปรุงซึ้งอมมือเยเราเนห่ยเายังเด็กหน่อยจะเป็นไวยคือขนงเนาะตะแลนหยอกกับกำหลงแลนเมื่อแลนมาจะเป็นประจำแล้วพอมีอยู่หมื่นหนึ่ง กาเที่ยวไปจะสีลบบนันพอพอเลยบอกไออายุนเห็นเมื่อห้ผ้าหนองเมื่อเน้อสันเออพอนี่ยบริเขาเมื่อน้ำพอข้าไปจํำการเอเมื่อ้าเมจะยูยู่ให้ไปแหละบันีีอายุนแกไปกับหนกไก่ยางเมื่อยางต้นหันหนองไสล้ลาอายุนแมอายุนเห็นในมาหงเหียนเดียมีหนองซาวหนองไส,งส,ส้สามคนก่ยางเมื่อไปหอดนำหวยแหงหนึ่งอ่ะข้าเอินหวยกระมังอยู่บนทางไปหนามมันถ่วมตัวเนี่ย นาำถ่วมมันมีแบบว่าข้าวปั่มก๊กใหม่แปบลบว่าขามนะแบบคลายคือเป็นคัวแหละคลายคือเป็นสะพานนี่แหละคามข้าปั่มก๊กใหม่ใหญ่เห็ดเป็นคัวขามบดีนามมันถว่วเบิดนามมันถว่วยุนรศจะได้สิไปได้ตัวอย่างล้อยนามเป็นแต่น้องล้อยนามบ่เป็นก็เลยให้ให้นอไส้ลาผู้หนึ่งงันออให้นอไส้ผู้หนึ่งงานผู้ที่สามมันขี่ลังยุนแล้วยุนอ่นเอาใหม่ แบบวักใหม่แล้วก็จูงแขนกับหนองยางน้ากันนนแบบว่ามันถ่วมคัวถ่วมเวลาเขาเหยียบคัวหนามกันสิประมาณหัวเขานี่แหละแต่ว่าเขาต้องคขคอยไตไปเล้วถ้ากาวผ่าดปั๊บกาว่าดแบบเหยียบบุธค้อนใหม่ปั๊บกระตกลงไปในหนามหนามมันก็เลิกหนอกตกลงไปในหนามกระแทนหนามมันก็แห้งนะอายุนกับหนองคือชี้ใต้เลยตัวยังลอยนามเป็นผู้เดียวหนองบปเป็นกับจมกันเย่ยวแล้วเนออก็ยังขึ้นอยู่ขึ้นนายเจ้าเท่าสมือนี้นะว่าก่าค้มไปแน่วได้นะพอพอกระบอกแล้วถ้าเกิดว่า น้ำมันถ่วมคัวแห้งถ้าว่าแนมโบห็นคัวเห็นให้พากันมาเด้เอคอุมโบตรงเมื่อแต่ว่า,ายุ่นยางไปแล้วกะชิมเมื่อกะขึ้นจะว่ากระเทิร์ดนะฮะมาของเครื่องทางแล้วเด็กก็เลยผ่านนองขามแต่ก็ไข่ตัวาขามไปได้กับผ่านขามไปได้กะยางมือหาแม่หรือยางพาปลาพาดงโบจกักหยาดในชั้นในต่อนะยางไปไปหาแม่เออแล้วพอดีมีอยู่ส่วงหนึ่งตอนนั้นอันนี้อันนี้เขาสู่เหลืองร้อนล่ะ ส่วนั้นจืเอได้ว่ายางเขาเมื่อบ่านกับแม่บ,บมู๊ว่าไก่ชิฮอนย่ามบุญบ่อรวยยังกับบจือแต่ว่ายางเมื่อบ่านกับแม่เลยแหละอายุหันคิวกระตาเครื่องเออกระตาเครื่องแม่กับคิวไม่ข้านแบกไม่ข้านนะแต่ก็มีหนองนี่เอาพาเข้ามาเกียหนองเอออายุหันกับคิวแต่กับยางเลี่ยนกันแมลุตอนหันกลับเมื่อเวลาเราสิประมาณ สิประมาณซีโมงสีโมงแร้งเนี่ยีหาโม่งเยแต่ว่าบรรยากาศอยู่ในป่ามันก็เป็นมึนเหมืดอึมคืบมนะมันบเห็นมันโบสว่างก็ได้ดอกไก่ยางเมื่อนะอายุนกับน่องก็แล่นยอกกันแบบบริหูช่างนาแม่ก่ยางน้ำหนากอนอายุกับยางน้ำลังบดียางยางไปพอดีหอดคัวหวยกระมังตัวยินเบาแหละรัวหวยกระมังตอนนั้นมันเริมเหมิดแล้วเริมถ้าเป็นตอกผู้ประมาณหาโมงทีเขาหกโม่งอ่เริมมันเหมิดสึมแล้ว บรีแม่ยุนเหนเราแนบไปเห็นมาดำตุ่มใหญ่งไงมันแลนตัดหนาแลนตัดหนาแม่ยุนก็งซื้อค,นค้นขิงลุกคนขิงลุกบางคนบากไอ้มาดำมาแต่ไส้เราคิดนะว่าแท้เน,น,น,นี่มันบูมิมีขั้นค้นเนี่ยแล้วก็แล้วก็แปลกใจนะามาดำมันแลนตัดหนามันมาแต่ไส่นะในว,ว่ามีคนบ่แท้นี้คือว่าบุมิบานคนแม่บอกนะบาริแม่ซื้อคนลุกเราก็ะหยาบเราก็เลยเอิดอายุนเอิดอายุนกำหนองว่า พาดออกม้ไห้พาดออกม้ไหว,หไหวสัสไปไปไปหิเมื่อหิเมื่อแม่ยุ่นเอิญน,นะเมื่อเมื่อเมื่อแบบเสียงแม่ยุ่นบอกแบบสันส้นเย็นหยาดน,นะยุ่นกระบูหูหรอกแบบว่าหูหูจาแม่ตกใจนะเออหูจวแบบเิ่นบอกขึ้นว่าเป็นตกใจเนะยุน่นเอิญน,น้องมากพาคันยางขามขวานะัวเมื่อขัวใหม่นะั่นแหละขามเมื่อมัน,ปน,น,นไปหอนเฮนะือนไปหอนเฮือนเนอแม่ยุ่นว่า เราหันเราอยู่กลางเราหูเขาเมื่อเขาเทือนเราหูเขาเมื่อนายุนเป็นเือนใหม่สองสัตว์ในอยู่บาดเราเลยรู้สึกว่ามีคนหยิ่งยังทังเพืเอนยินเสียงคนยางต่วโมหิภัยอยู่กับเพื่อนอายุนกันหลนอยู่กลางกำเนองพออยุนไปประจําการเราอยู่ในข่ายได้ยินเสียงคนยางทึงเพื่อนเลาวว่าเดแม่ก็คุณไปเบิ้งในเพื่อนแบบมันคอยมีคนอยู่เสียซะเที่ยวไปเที่ยวมานเพื่อนบาดนะนะแมวเราเห็นอยู่ทึงเพื่อนคือึ้นไปเบิ้งกับโเหิภไย บเห็นไพ่เราก็เลยแปลกใจนะมาพอดีหล like ังจากหุงเขาแล้วก็กินเขากินเขาย่างมือแลงก็พอดีเนะ่ยาวมาบอกเนาะซาวมาบอกว่าเอ้าอีแก้วสาจา์เจาหูแล้วบ่าวะยานั่งยานั่งเสียแล้วอาจารย์แต่โมไปหลนเพื่อนเพื่อนดีบ่าอ้าแม่วะเสียตอนได้กระทำนะเออหลก็วันนี้แล้เสียวังบ่านนี่อาจว่์บานี้ต้นแรกเราเราป่วยหลอกซาลาเราเนี่ยแหละ ว่าเรามีไงอยู่บ้านใต้เดียวคนหูจักกับแม่อยู่บ้านใต้นะเพราะว่าเรากับแม่ก็สนิทกันพอสมควรเพือเ่อนไก่กันว mm. ันนี้แม่เอ้าบูหูแล้แม่ว่าฮัาากกันมาตุนแต่ให้ว่าษัทหนึ่งแอบแม่ว่ะเราก็มาคึดนะว่สะสพวันได้ยินเสียงคนยางได้ยินเสียงคนยางก็แก๊ก,ก,ก,กอยู่เหัอนนะเราว่าเออคือจะเป็นเพิ่นมาเอื้อแล้วเพิ่นมาบอกนะเออเป็นลิ้นน้ำเนยเด้อแบบดวงวิญญาณของยานั่งนะ,นะอันนี้อันนี้เป็นความเสื่อของแม่ยุ้นเนาะเออ บันนี้เราก็ไปขึ้นเอเอ๊ะมาดําตัวแลนตัหนาอาจสิเป็นไปได้บ่ว่าเป็นควันหรือวิวญญาณของยานางนะแบบมาบอกเราเลยนะเออแบบแม่ก็บุกให้เห็นมาหน่ยจักเถื่อนะะเราก็ขึ้นไปต่างๆนานาเนานะบันนี้ก็กับปลินนดะแม่ยุนกับปลินเฮือนดีแค่นี้แหละกับปลินไปกับเวลากับ่านไปพานไปบัดน,นี้ประมาณประมาณปีสองปีนี่แหละบันนี้หลูกหลูกของยานาง ลูกสาวเราผู้ที่ซองเอาผัวเอาผัวแล้วเกิดลูกลูกแล้เกิดมานี่ยแปลกนะ,นนะทุกคนเด็กหน่อยเกิดมามีหกนิว้วเออนิ้วมือปกติคนเราสิมีหานิ้วเนาะแต่ว่าลูกสาวเราฮันยุนไไน่นจิ๋วบอะไรวะแล้วก็เจ้าได้ลูกสาวจะได้ลูกชายเรายตัวเด็กหน่อยเกิดมาหันมีหกนิว้วเออเดี๋ยวนิ้วมันโป่งออกหนีนิ้วหนึ่งแล้วก็นิ้วข้างอีกนิ้วหนึ่งว่าละสิบสองนิ้วแล้วก็นิ้วตีนเด็กมีหกนิ้นวเออ นิ้วตีนหกนิว้วทั้งขางสายข,งขางคัวเออเด็กหน่อยเกิดมาเราบนณีพอดีเราก็เลยไปดูหมอนะไปบึงให้มอทำนางบึงหยังหาแหละเปะ็นคนเสื่อมคนตะกอนเนาะไปมอทำก็เลยบอกว่าโอ้เขาว่าให้เจ้าเลี้ยงดีๆเด้อเด็กหน่อยพอดีนี่มนแม่จะเองมาเกิดจือได้บอกว่ายาน,านางที่ว่าใตา้เนาะที่ว่าเราใตา้ไปนะผ่านไปสองสามปีเราบนณีลูกสาวแล้วมีลูกเอาผัวลูกเกิดมาเขาบอกว่า แม่เจ้าเองได้มาเกิดเป็นลูกเจ้าห้เจ้าเลี้ยงดีๆเดอ้อถ้าเจ้าเลี้ยงพ่นบุดีนี่พวกจะสิเป็นบาปเป็นเวรซั่นินแหละมอทำเขาถ่วงเนาะด็ด้น่อยเกิดมามันกับพิดหูพิษหางก็สิเกิดมาเด็กหน่อยพิษปกติขึ้นจงซสา,านพันแม่ข้องใจาน่เพิ่นสิ่งมาเกิดก่อนแบบว่าเพินพ่นเพิ่นญ่าเวลามาเกิดก่อนกำหนดนะนะเออเพิ่นเกิดมาแบบว่าเพิ่นยางมาเกิดเป็นลูกเจ้าอันนั้นแม่ข้องเราเองนะอันนี้อันนี้มอทำถ่วงเนาะหลังจากนั้นเนาะ หลังจากออกกำแล้วเออครบเจ็ดวันออกจากกำลังกับพีลูกลูกล,ลูกเราตายเออเด็กหนุอยที่เกิดมาใหม่เนี่ยตายเออตายบ่ดีกับพีดูม้อยมอยก็บอกว่าโอ้ยนะครับแม่จันมันแบบโบทันหอดว่าละเพราะนว่าเกิดแต่พึ่งหยาดหยาดมาเกิดก่อนอย่ามาเกิดเป็นลูกอย่ามาเกิดเป็นลูกของลูกสาวเนะราเห็นไหมภาษาเลยหยาดมาเกิดก่อนก็เลยพึ่งเบิ้บุญแล้วเออเบิ้บุญแล้วแบบว่าบุญพึ่งมีน้อยเดียวซัเลยยูยู่น้ำเจ้าวในบ่ดนกัดตายไป กะตใต้ไปเด็กหน่อยกับพิษปกติกันเอาเกิดมาพิการพิษอะไรเลยเพราะแต่ออกกั้มปับกัตใต้แบบบริบบุ๊เจ็บโมไข่บมซ้างเาเด็กหน่อยนะใต้แบบบูซ้าเหตุเลยจังว่าไปเบืองโมเขาก็เลยบอกว่าแม่ของเราบุบบุ้นอันนี้เป็นความเสื่อเนาะอันนี้เป็นความเสื่อหลังหลังจากที่แม่ใต้เนาะลูกเศว้าของเราเน่ะผ่านมาประมาณสิบปลายปีกับบมมีลูกเลย หลังจากที่ว่าแม่มาเกิดเป็นลูกสาวของเราลนะแล้วก็ต่ายนะแล้วเราเองก็บ่บมีลูกเลยจนวังล่าสุดนี่เลยฮากม็มามีลูกอันนี้แล้วพี่เราเอาผัวใหมผัวคนที่สองฮากม็มาได้ลูกเอาผัวมากับเอากันมาก็จนสิขาส้า1ซิปีแล้ะก็ยังบ่ม,มีลูกะนะฮากม็มามีวังลาสุดเนี่ยเราว่าลูกสาวเราอันนี้ก็แมนเรล่าทั้งบทว่าที่ยืนเอามาล่าให้ฟังกับบรรยากาศอยู่ห้อยู่หน้า,นะาเนาะยมือแรงอ่ามานอนหน้าครับอ่านสายเอยยืนวา่าแหละ อาทุกคนถ้าเกิดว่าอายุน้อยเกีียวเขาแล้วแต่ยาเหลืองร้อนร้อนมาเราทุกคนได้ฟังอีเด้อเนาะส่วนนี้อายุนก่ค่าเห็นเวียก็กเลยบริมีเวลาไปหาเหลืองเหล้าเนาะมาเราทุกคนได้ฟังก็เลยเอาเหลืองเล่าตอนอายุยังหน่อยแ้วกับเหลืองเล่าี่ว่าแม่ยุนได้ไปพบเจอเนาะมาเราทุกคนได้ฟังอาจจะเป็นเหลืองเล่า,า,า,ลา,าสันๆแต่ก็ดีแล้วเนาะให้เห็นความลำบากหรือวิธีสีชีวิตของอายุนในวัยเด็กเนาะในตอนนั้นอาทุกคน เดียวตัวแมยุนเจอมือฝ่หาห้องฝนตกกันว่าเราเจออยังเดียวจะไปถามข้อมูลเราเราจะมาเ่าให้ทุกคนได้ฟังในคลิปต่อไปอีเดอ้อเนาะถ้าว่าเรื่องเรามันน่าสนใจโอเคพอได้ที่เบิ่งหอดวิ่งหนี่นีายุนก็ขอขอบใจเดอ้อแล้วก็คอมเมนต์บอกอายุนเลยว่าไอายุนน้องเบิ่งจบแล้วเดอ้อแล้วว่า,า,า,วาเาาาาบายุนเออเบิ่งจบแล้วเด้อเนาะเผื่อว่าไอยุนจะหัวเออทุกคนอ่ามักบอไอยุนเฮ็ดคิปแบบนีนะทุกคนเบิ่งจบบออ่า จะไดไรก็สวยเป็นกำลังใจให้กันนอนด้วยกันกดไหลก็แชร์แล้วก็ติดตามเนาะอ่ะทุกคนใครมองมาเวียนนีก้กัขอขอบใจเด้อเนาะเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลกาวคำว่าสบายดีบ๊ายบายทุกคน